30 สิงหาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายศุภมิตร ลายทอง รองผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ เปิดเผยภายหลังการทดลองติดตั้งกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูป บริเวณช่องลงเรือท่าราชวรดิฐเขตพระนครว่า หลังจากที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ รับมอบกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูป จากบริษัทซัมมิทพลัสอินโนเวชั่นจำนวน 50 ชิ้น วันนี้สำนักการระบายน้ำจึงมาทดลองติดตั้งที่ช่องลงเรือท่าราชวรดิฐ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่มีคนสัญจรตลอดเวลาเดิมทีต้องเรียงกระสอบเปิดและปิด ตอนน้ำขึ้นน้ำลงอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ในการทำงาน นอกจากใช้แรงงานคนแล้ว ยังต้องเฝ้าระวังและใช้กระสอบทรายจำนวนมาก วันนี้เราจึงนำกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปที่ได้รับมอบมาทดลองติดตั้ง ปรากฏว่าใช้เวลาในการติดตั้งลดลง มีความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดจำนวนกระสอบทราย ทั้งนี้ช่องทางลงเรือในกรุงเทพมหานคร แนวริมแม่น้ำเจ้าพระยามีประมาณ 32 ช่อง คงต้องดูว่าถ้าได้ผลดี คงขยายผลไปที่อื่นต่อไป นี่เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร พยายามหานวัตกรรมมาใช้ในการป้องกันน้ำท่วม